สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ แล้วก็มาพบกับแม่บุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ ที่จะนำข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาแบ่งปันความรู้ข่าวสารอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะก็คือครม.นะคะได้ เตรียมแจกเงินนะคะ หัวละ 1-2,000 บาทนะคะ ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยก็คือมนุษย์เงินเดือน เกษตรกรก็สามารถ มีสิทธิ์รับได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหารายละเอียดนะคะ แม่บุ๋มก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับรายละเอียดนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจโครงการมารดาประชารัฐ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เขาก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าคลังเตรียมแจกเงินให้ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ เงินเดือนน้อย แล้วก็เป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระ แล้วก็เกษตรกรนะคะ ได้คนละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะคะ เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจสู้วิกฤตไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด -19 นะคะ แล้วก็กำลังพิจารณานะคะว่าจะแจกครั้งเดียวหรือทยอยจ่ายแจกเป็นรายเดือนนะคะ เนื่องจาก ต้องการให้มีผลทันทีในช่วง 3-4 เดือนนี้นะคะ ซึ่งผู้ที่ร่วมโครงการนะคะจะต้องลงทะเบียนนะคะ เมื่อได้รับโอนเงินก็สามารถกดเป็นเงินสดไปใช้ได้ทันทีนะคะ เพื่อให้เกิดความง่ายในการใช้จ่ายนะคะ คาดว่าการแจกเงินรอบนี้นะคะ จะมีผู้ รับผลประโยชน์มากกว่า 13 ล้านคนนะคะ 14 ล้านคนนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับมาตรการชิมช็อปใช้นะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เป็นคนละมาตรการกันนะคะ แต่ผู้ถือบัตรบางส่วนที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับการแจกเงินด้วยนะคะ ส่วนมาตรการชิมช็อปใช้เฟส 4 ต้องชะลอไปก่อนนะคะ อันนี้เป็น นายอุตมะสาวนายนนะคะ ได้กล่าวเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้านะคะ หรือมีมติอนุมัติแล้วนะคะ แม่บุ๋มก็จะมานำเสนอแล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ จะได้ไม่ตกข่าวนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะแม่บุ๋มก็ฝากกดติดตามช่อง Mommy Boombim ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ